Bạn nặng lắm nhưng mà mình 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 cho bạn một một nhát đi.
โอเคเราเดี๋ยวเราเดินไปที่เกตกันเลยนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีของให้ซื้อมากเลยนะทุกคนดูสิ ใครเข้ามาที่เกตนะคะ ก็สามารถเข้ามาซื้อข้างในได้เหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่าเราลืมของหรือว่าลืมอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็น power bank เป็นอะไรให้เยอะเลย ที่จริงไปก็อยากได้ power bank เหมือนกันนะ เพราะว่า แบตไปจะหมด ขนมเยอะเลย มันเป็นมันเป็นของกินของฝากไปได้เลยเนาะ สวยมาก ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวดานังกันนะคะ เราไปเจอกันที่สนามบินดานังกันเลยเนาะ ไปเวียดนาม โยโย่ โอเค ไปกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไปก็มาถึงที่สนามบินดานังแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอรับกระเป๋ากันเนาะ โอเค แล้วก็พอรับกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ ไปก็จะไปขึ้นรถนะคะ เป็นรถ รถบัสที่เขาบอกว่า เอ่อ จะไป วัดหลินอึงนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเลยกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เพชรขอรับกระเป๋าก่อนนะ แล้วก็ กระเป๋าเราอยู่ไหนคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเพชรก็จะพาทุกคนนะคะ รอไปขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะไป วัด หลินอึงเนาะแต่พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน วัดหลินอึงนะคะ ซึ่งจะมีเป็นวัดที่ มีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ องค์ใหญ่ๆนะคะ ซึ่งหันหน้าไปทางทาง ทะเลนะคะ เดี๋ยวยังไงเพชรจะมาเล่าอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะ เราลองขึ้นรถก่อนนะคะ เราไปเจอกันที่วัด หลินอึง
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood ran out, don't wanna know one else. That's what I used to know. Reset my life after you go. And the wind blows like you had me so cold. Oh, oh, how did you not know? Since you left now, and I'm starting to grow. Oh, oh, I want you to.
No. Since you left now, I'm starting to grow. Ooh, ooh, I want you to. I want you to.
ก็มาถึงวัดหลินอึงแล้วนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่มีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่เป็นรูปปั้นขาวนะคะ สูงถึง หกสิบเจ็ด เมตรนะคะ ตั้งอยู่บนฐานดอกบัวกว้าง เจ็ดสิบห้า เมตรนะคะ ยืนหันหลังให้กับภูเขาแล้วก็หันหน้าออกสู่ทะเลนะคะ เพื่อปกป้องคุ้มครองชาวประมงที่ออกไปหาปลาให้ได้ สิ่งที่กลับมาได้สมปรารถนานั่นเองค่ะ มีโอกาสได้มาถึงดานังแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมากราบไหว้ขอพรกับท่านเจ้าแม่กวนอิมกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็จะมาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ ที่เราจะทานกันมื้อแรกที่เวียดนามตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าตากันว่ามีอะไรให้เรากันบ้างเนาะ นี่นะคะจะเป็นลายอาหารนะคะ ที่เขาเตรียมมาให้เรานะคะ ถ้ามากับกรุ๊ปนะคะ ก็จะดีแบบนี้อยู่อย่างคือเราไม่ต้อง หาที่ทานผู้โอเค เดี๋ยวมาทานข้าวกันก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันเลยนะคะ
ได้สอบถามกับทางพนักงานมานะคะว่า ร้านอาหารของเราในวันนี้นะคะ ชื่อออมถึกเซลนะคะ ถ้าแพทออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
อันนี้นะคะก็จะพาเข้ามาชมเป็นการแกะสลักนะ หินอ่อนสวยมากเลย สวยแบบ ปลาแบบพริ้วอ่ะทุกคน ปลาแบบพริ้วอ่ะ สวยมาก คืองานละเอียดมาก งานละเอียดมาก อันนี้นะคะข้างในก็นะคะก็จะเป็น พวกหินอ่อนนะคะ เป็นพวกหินอ่อนที่แบบเขาแกะสลักทำเป็นลวดลายไว้เยอะเลย ดูฝั่งนี้สวยมาก สีชมพู สีแบบ ชมพูสวยมาก แล้วก็มีนี่นะ มันจะเป็นเหมือน กำไล อันนี้เขาบอกว่า สามแสนสองหมื่นห้าพันดอง เดี๋ยวเป็นกี่บาทเดี๋ยวจะขึ้นเป็นราคาให้ดูนะคะ มันเยอะมาก เป็นเหมือนกำไลหยกเลย แต่ละแบบก็จะราคาไม่เหมือนกัน สวยมาก ใส่แบบนี้ เหมือนเส้นนี้ก็ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันดองนะคะ สวยมาก สวยจริงๆ เป็นของฝากได้นะคะ ก็จะมาทำเป็นของฝากเนาะ นี่อันนี้ก็จะดูแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนหยกนะคะ เป็นเหมือนหยก หยก สวยจังเลย น่ารักมากทุกคนนี่ค่ะ หยกอันเนี้ย ไปติดหน้ารถได้เลยนะเนี่ย อันนี้ก็ สามแสน ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยดองนะคะ สวยจังก็ไม่รู้ว่ากี่บาท อันนี้ก็ สามแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยดอง ถ้าตัวนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
Ờ, เท่าไหร่
เข้ามา ขออนุญาตถ่ายนะ
แยะไทยแลนด์ อ่า năm trăm hay làร้อย
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบ
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ อืม อันนี้เป็นหยกขาวเหรอคะ
ยก แยกยก
อ๋อหยกโอเค กำเอิญ
อาจริง
ที่สวยมากเลยห้าร้อยกว่าบาทเอาไปแขวนรถด้วยนะ โอ้สวยอยู่อันเนี้ยเขาบอกว่าหยกอันนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบราคาเท่ากันมั้งคะสามสามแสนกว่า เป็นหยก นะคะ เป็นกำไรแบบนี้ก็มี แบบนี้เลย เย็นจัง เย็นดี โอ้ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ เขาก็จะเป็นแบบหินอ่อน มีหยกด้วย มีหินอ่อนด้วยนะคะ แล้วก็มีแหวนแบบนี้ด้วย มีต่างหู ต่างหูอันนี้ก็ เป็นมุกหรือเปล่าไม่รู้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันดองนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นน่าจะประมาณร้อยกว่าบาทเนาะ อืม สวยมากเลยปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งใส่ยังไง โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกันนะ เอ่อถ้าเราซื้อเราจะเอากลับบ้านยังไงคะท่าน คือมันสวยมากแบบ สีสวยมาก สวยมาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป๊กก็พาทุกคนนะคะมาถึงเมืองโบราณฮอยอันแล้วนะคะ ซึ่งเมืองโบราณที่นี่นะคะก็เคยเป็นเมืองท่าเก่านะคะที่เป็นที่สำคัญนะคะของภาคตะวันออกเฉียงใต้เลยนะคะ ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ ระหว่างภาคตะวันตกนะคะ แล้วก็ภาคตะวันออก ซึ่งองค์การยูเนสโกนะคะก็ประกาศให้ที่นี่นะคะเป็นเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะ เนื่องจากเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็คือสะพานญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งสร้างโดยชุมชนชาวญี่ปุ่นเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีที่แล้ว กลางสะพานมีศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นเพื่อสวดส่งวิญญาณของมังกร ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่านะคะ มังกรอยู่ผนึกอยู่ส่วนที่อินเดียนะคะ หางอยู่ที่ญี่ปุ่นส่วนลำตัวอยู่ที่เวียดนามนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะก็จะเป็นศาลท่านกวนอูค่ะ จะเห็นชาวบ้านนำสินค้าออกมาขายให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อเป็นของฝากกลับบ้านได้อีกด้วยค่ะตอนนี้นะคะเป๊กก็เดินมาถึงวัดจีนแล้วนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็คือเป็นวัดเก่านะคะของชนชาวจีนนะคะ ที่เป็นที่สุดของเมืองฮอยอันนั่นเองนะคะ ซึ่งไว้เป็นพบปะสำหรับคนรุ่นเก่าๆนะคะ ซึ่งจุดเด่นของวัดนี้นะคะก็คืองานไม้แกะสลักลวดลายสวยงามต่างๆเลยนะคะ เราจะเห็นได้จากด้านในคือวิจิตรแล้วก็บรรจงมากๆเลยนะคะ ว่ามีลวดลายต่างๆนะคะ มีรูปนะคะ มีอะไรให้เราได้ดูเยอะแยะเลยนะคะ เป็นงานที่เขาประณีตนะคะ แล้วก็เป็นงานไม้ที่ลวดลายสวยงามจริงๆค่ะ และนอกจากนั้นนะคะที่เราเห็นด้านบนก็คือธูปนะคะ ซึ่งนะคะเราสามารถทำบุญต่ออายุนะคะ โดยพิธีโบราณของของเขานะคะ นั่นก็คือการนำธูปนะคะที่ขดเป็นก้นหอยเมื่อเห็นเมื่อสักครู่นะคะ มาจุดทิ้งไว้ให้เป็นสิริมงคลกับเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าธูปห้อยเยอะมากๆเลยนะคะ เพชรไปยืนขี้ธูปนะคะ ยังหล่นมาใส่อยู่เลยค่ะทุกคน ใครที่ไปก็อย่าพลาดเลยนะคะ ที่จะนำนะคะธูปนะคะ มาทำพิธีเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับเราเองค่ะ
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood ran out, don't wanna know one else. That's what I used to know. Reset my life after you go. And the wind blows like you had me so cold. Ooh, ooh, how did you know? No. Since you left, now I'm starting to grow. Ooh, ooh, I want you to know.
แบตจะหมด
Ê, em ở đây mà có số gì gặp toàn hồ chúng mình sao luôn thì. Em ở đây mà gặp chúng mình hùa luôn thì.
คืออะไรคะ
ไทยไทย
Mà cả xem xem.
ฮะ
Xem xem.
เซมเซมเท่ากัน
โอ้เท่ากัน
เท่ากัน
Bạn nặng lắm.
ค่อยๆไปไม่ต้องรีบ
Ok. Bạn nặng lắm nhưng mà mình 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 cho bạn một một nhát đi.
มันจะเวียน
Oh, muốn.
โอ้ตาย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 
หมุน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 
Muốn.
แต่มันจะถ่วงดีมากเลยนะเนี่ย
โอ้เวียนหัว
เอียง
อ๋อก็เบิ่งหมดละ
Cũng làm hả? Cũng làm mà còn trong nhà ra nữa chứ anh.
อากาศดีมากตอนนี้พอดีเลยมาเลยฝั่งนี้
Đúng rồi á.
ยิ้มหน่อยสมัย สมัย
Xây nữa. Ok.
เอาถ่ายประธานเลยประธานยืนแล้ว
เอ๊ะ
Lấy. Ở đây gặp hùa người mặt hùa luôn. Ok. Bước chậm bước chậm bước. Ôi.
เออ
Chậm bước chậm bước. Bút chặt, bút chặt, bút chặt. Việt Nam dừa nước.
เดือนเดือน
Ừ, Thái Lan bột chặt.
ลูกจาก
จาก
Bột chặt, bột chặt.
ลูกจาก
Ừ, Hàn Quốc là coconut.
โอ้ โคโคนัท โคโคนัท
Có lòng ngôn là kham khô rồi đi ạ.
เวียนหัวไหมหมอ
Bước chậm bước chậm bước ơi.
I like to party!
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood ran out, don't wanna know one else. That's what I used to know. Reset my life after you go. And the wind blows like you had me so cold. Oh, oh, how did you not know? Since you left now, I'm starting to grow. Oh, oh, I want you to.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะแพ็กก็มาถึงห้องพักแล้วนะคะ คืนแรกที่ ดานังนั่นเอง ก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะคะ อาจจะมืดนิดนึงนะ ด้านขวาเอ่อซ้ายมือเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าแบบนี้เลย อ่าสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ก็มีไดร์เป่าผมให้นะ มียากันยุงนะคะ ซอฟต์เซลนะ แล้วก็ เออยากันยุงแบบฉีดนะคะ แล้วก็ ตู้เซฟเนาะ แล้วก็เป็นชั้นแบบนี้นะคะ มีที่ชั่งน้ำหนักให้ด้วยนะคะ มีรองเท้าสองคู่นะคะ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ก็จะมีซิงค์เนาะ มีซิงค์นะคะ แล้วก็มีชักโครก แล้วก็ มีส่วนของ shower ที่แยกออกไปนะคะ เป็นส่วนแห้งส่วนเปียกเนาะ นี่ก็จะเป็น ผ้านะคะ ไว้ให้เราเช็ดตัว โอเค จะมองไปโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของที่นอน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบาร์เนาะ บาร์เล็กๆนะคะ ที่สามารถทานได้นะคะ ก็จะมีเอ่อกาแฟนะคะ มีชากาแฟ มีเอ่อมาม่าเนาะ แล้วก็มีขนมให้ มีน้ำให้นะคะ มีกาน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ก็สามารถทานได้เนาะ มีทีวี เตียงนะคะ นี่เลย เตียงนอนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีโต๊ะแป้ง ใหญ่ๆ ยาวๆ แบบนี้เลยค่ะ มองเห็นทั้งตัวเลย เดี๋ยวเปิดม่านออกไปสิ โอ้ เปิดม่านออกไปไม่เห็นอะไรเนาะ แต่ว่าก็จะมีระเบียงให้นะคะ มีระเบียงให้แบบนี้ แล้วก็จะเป็นมุมถนนด้านล่างเล็กๆน้อยๆเนาะ โอเค ห้องก็จะประมาณนี้นะคะ ระเบียงก็กว้างอยู่เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้มา เอ่อกับครอบครัวนะคะ ม่านตรงตรงเนี้ย มันจะเป็นม่านเหมือนกันแดดนะคะทุกคน เราต้องปิดให้ดีๆหน่อยนะ อันนี้มากับแฟนนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> แต่ก็มันก็ทำให้เราแอบเขินๆอยู่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะแพทก็จะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปที่บานาฮิลแล้วนะคะ เมืองฝรั่งเศสเนาะ บนยอดเขาขึ้น กระเช้าไฟฟ้านะคะ ที่ยาวแล้วก็สูงที่สุดนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันเลยนะคะ ที่บานาฮิล ไปเลย